กล้วยหอม กล้วยหอมเป็นผลไม้ที่มีวิตามินแร่ธาตุและสารอาหารต่างๆที่จำเป็นต่อร่างกาย นอกจากนี้กล้วยหอมยังเป็นผลไม้ที่ให้พลังงานกับร่างกายได้เป็นอย่างดี คลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เจ็ด ประโยชน์ของกล้วยหอมค่ะ ประโยชน์ข้อแรก การกินกล้วยหอมจะช่วยทำให้เราคลายเครียดได้นะคะ เพราะว่ากล้วยหอมมีสารทริปโตเฟน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายสามารถแปลงเป็นซีโรโทนิน ซึ่งเป็นสารที่กระตุ้นให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายและก็มีความสุขขึ้น นอกจากนี้ยังลดอาการหงุดหงิดของผู้หญิงในช่วงก่อนมีประจำเดือนได้ด้วยนะคะ ข้อสอง การกินกล้วยหอมยังช่วยในเรื่องของการลดความดันโลหิตได้ เพราะว่าในกล้วยหอมมีโพแทสเซียม ซึ่งโพแทสเซียมในผลไม้เนี่ยจะช่วยลดความดันโลหิตได้ ดังนั้นถ้าเรากินกล้วยหอมเนี่ยก็จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือดสมองจากความดันโลหิตสูงได้ค่ะ ข้อสาม ลดการเกิดตะคริว คนที่กล้ามเนื้อเป็นตะคริวบ่อยๆนะคะ ส่วนหนึ่งก็มาจากการขาดหรือว่ามีโพแทสเซียมในร่างกายต่ำ ถ้ากินกล้วยหอมเป็นประจำเนี่ยก็จะช่วยลดอาการดังกล่าวได้ค่ะ ข้อสี่ การกินกล้วยหอมยังช่วยในเรื่องของการบำรุงระบบประสาท เพราะว่าในกล้วยหอมมีวิตามิน บี ซึ่งจะช่วยบำรุงระบบประสาทให้ทำงานได้อย่างสมดุลและมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ข้อห้า การกินกล้วยหอมยังช่วยลดอาการท้องผูกได้ด้วย เพราะว่าในกล้วยหอมมีกากใยอาหารอยู่สูง ก็จะช่วยในเรื่องของการย่อยอาหาร ลดอาการท้องผูกได้ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังช่วยเคลือบกระเพาะอาหารไม่ให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารด้วยค่ะ ข้อหก ป้องกันการเกิดโรคโลหิตจาง เพราะว่าในกล้วยหอมเนี่ยมีธาตุเหล็กอยู่ ซึ่งธาตุเหล็กเนี่ยก็จะมีส่วนในการกระตุ้นให้ร่างกายสร้างฮีโมโกลบินให้กับเม็ดเลือดแดง จึงช่วยป้องกันการเกิดโรคโลหิตจางได้
ข้อเจ็ด การกินกล้วยหอมจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นและตื่นตัว ถ้าเรากินกล้วยหอมช่วงเช้าๆนะคะ ก่อนไปทำงานเนี่ย วันนั้นเนี่ยเราจะทำงานได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ มันจะช่วยในการทำให้สมองของเราเนี่ยตื่นตัว แล้วรู้สึกมีพลังในการทำงานได้ดีเลยค่ะ
กล้วยหอมมีประโยชน์เยอะมากนะคะ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม เราควรกินกล้วยหอมวันละ หนึ่งถึงสอง ลูกก็พอแล้ว เพราะว่ากล้วยหอมก็เป็นผลไม้ที่มีคาร์โบไฮเดรตค่อนข้างสูงเหมือนกัน ถ้าหากว่ากินมากเกินไป ก็อาจจะทำให้ท้องอืด แน่นท้อง แล้วก็น้ำหนักเพิ่มขึ้นได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้คนที่เป็นผู้ป่วยโรคไตก็ควรกินกล้วยหอมแต่น้อย หรือเลี่ยงไปเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่ากล้วยหอมเนี่ยเป็นแหล่งของโพแทสเซียม ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่ออาการของคนที่มีภาวะโรคไตได้ นั่นก็คือประโยชน์ของกล้วยหอมและข้อพึงระวังในการรับประทานกล้วยหอมนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีค่ะ